สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อมนุษย์ดันไปปลุกอสูรกายเผือกขนาดยักษ์ให้ตื่นขึ้น มันจึงออกอาละวาดและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า แถมยังมีอีกหนึ่งไคจูยักษ์ที่กำเนิดจากความโกรธแค้นกับ Howl From Beyond The Fog และ Kaiju Ward Gallas เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ บทที่หนึ่ง ความไร้เดียงสาที่โกรธแค้น ณ บาร์แห่งหนึ่ง สาวน้อยไร้เดียงสาคนนี้ เธอคืออิริกะ เธอเพิ่งโดนฮายาโตะที่เป็นแฟนหนุ่มบอกเลิก ฮายาโตะไม่ได้คิดจริงจังกับอิริกะตั้งแต่แรก เขาแค่หลอกฟันเธอแล้วทิ้ง มันทำให้อิริกะเสียใจมาก เธอร้องไห้และเดินออกไปจากร้าน ในขณะที่อิริกะเดินร้องไห้ ฮายาโตะก็ยังคงเมาหัวราน้ำและพูดดูถูกอิริกะสารพัด โดยที่เขาไม่ทันสังเกตเลยว่ามีผู้หญิงที่มีรอยแผลบนใบหน้านั่งอยู่ข้างๆ หลังจากฮายาโตะออกไปจากร้าน สาวหน้าบากก็หยิบขนนกสีดำจุ่มลงไปในแก้วเหล้า จากนั้นก็ดื่มมันเข้าไป แล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ความไร้เดียงสาจะชำระแค้น โดยฮายาโตะที่กำลังเดินกลับบ้าน เขาก็เจออิริกะ แต่มันแปลกมาก อิริกะไม่เคยแต่งตัวแปลกๆแบบนี้ แถมยังมีอิริกะหลายคนอีกด้วย ฮายาโตะเห็นท่าไม่ดีแล้ว เขาจึงพยายามหนี ทันใดนั้น อิริกะทุกคนก็กรีดร้อง และทำการรวมร่าง จนกลายเป็นไคจูอีกายักษ์ มันคือกัลลัส ไคจูที่กำเนิดจากความโกรธแค้น กัลลัสก็พลือปีกแล้วบินขึ้น มันตามล่าฮายาโตะอย่างบ้าคลั่ง และทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ฮายาโตะกรีดลั่นและวิ่งหนีสุดชีวิต โดยมีไคจูยักษ์ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด กัลลัสคำรามลั่น มันพุ่งทะลวงมาดักหน้า มันจะไม่หยุดจนกว่าจะเขมือบฮายาโตะได้ ฮายาโตะทำได้เพียงวิ่งหนีต่อไปเท่านั้น เจ้ากัลลัสยังคงไล่ตามอย่างไม่ลดละ มันเหวี่ยงกรงเล็บตะปบตึกจนพังพินาศ โดยฮายาโตะก็เพ่นหนีมาหลบในโรงงานร้าง เขาจะไม่ยอมโดนไคจูเขมือบแน่ๆ ทันใดนั้นฮายาโตะก็คิดแผนได้ เขาเอาถังแก๊สและถังน้ำมันในโรงงานมากองรวมกันไว้ ไม่นานนักเจ้ากัลลัสก็ตามมา มันทะลวงหลังคาเข้ามาแล้ว ฮายาโตะรีบเพ่นหนีออกไปข้างนอก จากนั้นเขาก็จุดไฟแช็กแล้วโยนเข้าไปตรงถังแก๊ส ทันใดนั้นโรงงานก็ระเบิดตูมเกิดเป็นโกโก้คลันช์ เจ้ากัลลัสโดนระเบิดจนหัวขาดตุยไปแล้ว สำเร็จในที่สุดฮายาโตะก็กำจัดมันได้ ในที่สุดชายโฉดก็เป็นฝ่ายชนะ ในขณะที่ฮายาโตะกำลังหัวเราะอย่างสะใจอยู่นั้น หัวของกัลลัสก็ดันงอกออกมาใหม่ซะงั้น ก่อนจะเขมือบฮายาโตะเข้าไปแล้ว ความแค้นของหญิงสาวต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะ เมื่อเขมือบฮายาโตะแล้ว Gallas ก็สลายร่างกลายเป็นอีกาและบินจากไปแล้ว ส่วนอิริกะเธอก็คิดได้และหยุดร้องไห้ และพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ส่วนสาวหน้าบากที่โผล่มานั้น นอกจาก Gallas ดูเหมือนเธอจะยังมีไคจูที่อยู่ในสต็อกอีกเพียบ เท่าที่ผมเห็นก็น่าจะมีกระบองเพชร มีตัวต่อ มีไส้เดือน กุหลาบและมีกบด้วย ไม่แน่ว่ากุหลาบที่อยู่ในโหล อาจจะเป็นไบโอลันเต้ก็เป็นได้ บทที่สอง เสียงโหยหวนในสายหมอก ณ เมืองคิวชู มีตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาว่า เมื่อใดก็ตามที่มีหมอกสีขาวปกคลุมไปทั่ว เมื่อนั้นอสูรกายเผือกตัวใหญ่ยักษ์จะออกอาละวาด ในขณะที่ชาวบ้านกำลังเข็นเกวียนข้ามสะพานอยู่นั้น พวกเขาก็ต้องหยุดชะงัก เพราะมีบางอย่างกำลังเดินอยู่ข้างๆ และเจ้าตัวที่ว่าก็คืออสูรกายเผือกยักษ์ มันคำรามลั่น แค่ลมหายใจของมันก็ทำให้สะพานขาดสะบั้น และพวกชาวบ้านก็ปลิวตกสะพานไปแล้ว ส่วนอสูรกายยักษ์ก็เดินหายเข้าไปในหมอกแล้ว หลายสิบปีต่อมา เออิจิเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดคิวชู พี่ชายฝาแฝดของเขาเพิ่งสู่ขิตเมื่อไม่นานมานี้ ที่บ้านจึงเหลือแต่คุณแม่ เออิจิจึงกลับมาดูแลแม่ เวลาต่อมาในขณะที่เขากำลังนอนพัก เขาก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กดังมาจากห้องใต้หลังคา พอเออิจิขึ้นไปดูปุ๊บ เขาก็พบว่ามีสาวน้อยตาบอดอยู่ในห้องใต้หลังคาด้วย เมื่อทั้งคู่พูดคุยกันแล้ว เออิจิจึงรู้ว่าสาวน้อยตาบอดคนนี้ เธอชื่อทากิริ มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขา แต่แปลกมาก ทำไมคุณแม่ไม่เคยบอกเรื่องทากิริให้เออิจิรับรู้ ทากิริเอามือมาแตะหน้าเออิจิ เพื่อที่จะได้จินตนาการว่าเออิจิมีหน้าตาแบบไหนกันแน่ ต่อมาในคืนนั้น ในขณะที่เออิจิกำลังจะนอนพัก เขาก็เห็นทากิริออกมาเดินอยู่ข้างนอก เออิจิจึงแอบตามทากิริเดินเข้าไปในหุบเขาลึก จนมาถึงบึงน้ำขนาดใหญ่ยักษ์ที่มีหมอกสีขาวปกคลุมหนาแน่น และเออิจิก็ต้องช็อก เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาคือทากิริที่กำลังยืนฮัมเพลงกล่อมอสูรกายเผือกตัวใหญ่ยักษ์ ทันทีที่มันเห็นเออิจิมันก็คำรามดังมากๆ จนเออิจิสลบไปแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น เออิจิพบว่าเขากลับมานอนอยู่ที่บ้าน ทากิริคงพาเขากลับมาเมื่อคืนนี้ โดยเออิจิก็บอกคุณแม่ว่าเขารู้เรื่องของทากิริแล้ว และก็ถามถึงเหตุผลที่คุณแม่ไม่เคยบอกเรื่องทากิริให้เขารู้ โดยคุณแม่บอกว่าคุณน้าที่เป็นน้องสาวของคุณแม่เป็นเด็กใจแตกหนีออกจากบ้าน สุดท้ายก็ไปโบ๊ะบะกับคนแปลกหน้าจนในที่สุดก็ท้อง หลังจากคลอดทากิริ คุณน้าก็โดนชาวบ้านรุมด่าและสาปแช่ง หาว่าเป็นผู้หญิงใจง่าย จนสุดท้ายคุณน้าก็ทนไม่ไหว แล้วก็คิดสั้น ตั้งแต่ตอนนั้นคุณแม่ก็ให้ทากิริอาศัยอยู่แต่ในบ้าน ไม่ให้เธอออกไปข้างนอก เพราะกลัวว่าเธอจะมีชะตากรรมไม่ต่างจากคุณน้า เมื่อเออิจิรู้เรื่องทำให้เขาสงสารทากิริมาก เวลาต่อมาเออิจิถามทากิริเรื่องอสูรกายเผือกตัวใหญ่ยักษ์ที่เจอเมื่อคืนนี้ โดยทากิริบอกว่าอสูรกายเผือกตัวนั้นคือเทพแห่งขุนเขาที่ตระกูลเราปกป้องและบูชามาตั้งนานแล้ว เออิจิคิดว่ามันเป็นแค่นิทานประจำบ้าน เขาก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ว่ามันมีจริง ต่อมาในคืนนั้นทากิริพาเออิจิมาที่บึงน้ำอีกครั้ง เธอเอามือปิดตาเออิจิไว้ ทันใดนั้นแผ่นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน และอสูรกายยักษ์ก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้า เออิจิยกมือขึ้น แล้วสัมผัสอสูรกายยักษ์ ถ้าไม่เห็นรูปลักษณ์ที่ใหญ่ยักษ์และน่าสะพรึงกลัวละก็ จิตใจเราก็จะสงบนิ่ง และมันส่งผลให้อสูรกายยักษ์สงบลงด้วย แต่พวกทากิริไม่รู้ว่ามีชาวบ้านแอบตามพวกเขามาด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น แก๊งชาวบ้านบุกมาลากตัวทากิริ และกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มดนำพาอสูรยักษ์มาทำลายหมู่บ้าน พวกมันจับตัวเออิจิกับทากิริไปที่บึงน้ำแล้วใช้เท้าเตะทากิริ จนเธอจมลงไปในน้ำ แต่ผ่านไปไม่นานนัก มวลน้ำก็กลับเพลื่อม และอสูรกายเผือกก็ทะลวงขึ้นมาจากน้ำ อสูรกายยักษ์ช่วยชีวิตทากิริ หลังจากนำเธอส่งต่อให้เออิจิแล้ว มันก็คำรามลั่น แล้วตรงเข้าเขมือบพวกชาวบ้าน ยิ่งชาวบ้านยิ่งสู้ ก็ยิ่งทำให้มันคลุ้มคลั่ง มันจะไม่หยุดและจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนราบคาบ อสูรกายเผือกเดินเหยียบย่ำ มันตรงเข้าไปในเมืองคิวชู ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต อสูรกายยักษ์คำรามลั่น มันทำลายหมู่บ้าน ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า และมันจะไม่หยุดจนกว่าจะเขมือบคนที่ทำร้ายทากิริได้ อสูรกายยักษ์ตวัดหางฟาดจนหอระฆังพังยับ โดยพวกชาวบ้านก็ช่วยกันจุดพลุเพื่อหลอกล่ออสูรยักษ์ให้ออกจากหมู่บ้าน แก๊งชาวบ้านดักรออสูรยักษ์อยู่บนสะพาน และในที่สุดมันก็โผล่มาแล้ว แต่แล้วทันใดนั้น เออิจิกับทากิริก็มาถึง และพยายามปลอบโยนอสูรยักษ์ให้มันใจร่มๆ ทางด้านชาวบ้านแม้จะเห็นอยู่เต็มตาว่าตรงอสูรยักษ์มีเออิจิกับทากิริอยู่ด้วย แต่พวกเขาก็ไม่สนอะไรทั้งนั้น ทำการยิงปืนใหญ่ถล่มอสูรยักษ์จนมันลงไปนอนกองกับพื้น แต่อสูรยักษ์ไม่ยอมแพ้ มันเอาตัวกำบังเออิจิกับทากิริไว้ จากนั้นมันก็ลุกขึ้น ปืนใหญ่ทำอะไรมันไม่ได้ อสูรยักษ์อ้าปากกว้าง มันสูดลมจนเต็มปอดแล้วคำรามลั่น จนสะพานพังพินาศ อสูรยักษ์ตรงเข้าประชิด มันใช้ขาหน้าตะปบสะพานจนขาดสะบั้น และแก๊งชาวบ้านที่เป็นคนก่อเรื่องก็สู่ขิตไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อทากิริและเออิจิปลอดภัยแล้ว อสูรกายเผือกก็หยุดคลุ้มคลั่ง และก็เดินหายเข้าไปในป่าลึก ก็จบกันไปแล้วครับกับ Howl From Beyond The Fog และ Kaiju Ward Gallas เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย